ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก ชายคนหนึ่งพาลูกไปเยี่ยมคุณพ่อที่ต่างจังหวัด ระหว่างอยู่ด้วยกัน คุณปู่เห็นหลานวัยห้าขวบ นิสัยเสีย ชอบตะโกน เขวี้ยงข้าวของ พูดจาไม่เพราะ เขาจึงได้เดินไปตักเตือนลูกชายว่าต้องอบรมลูกบ้างนะ แต่ชายคนนั้นก็ตอบพ่อเขาไปเบาๆว่าโหพ่อ เด็กวัยนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนแหละ เดี๋ยวพอโตขึ้นเขาก็ดีเองแหละ ปล่อยเขาไปเถอะพ่อ ชายชราเงียบไปสักพักก่อนที่จะชี้นิ้วออกไปทางหน้าต่าง แล้วพูดว่าไหนๆก็อยู่ที่นี่แล้ว เห็นพวกวัชพืชที่อยู่ในแปลงผักไหม เย็นนี้ก่อนกลับกรุงเทพช่วยพ่อเด็ดวัชพืชทิ้งทีได้ไหมชายหนุ่มก็รีบตอบทันทีได้สิครับพ่อ หลังจากนั้นชายชราชี้ไปที่แปลงไม้ขนาดเล็กพร้อมพูดว่าพวกต้นไม้เล็กๆ พวกนั้นช่วยถอนรากถอนโคนมันทีนะ เพราะเดี๋ยวพ่ออยากจะปลูกอย่างอื่นชายหนุ่มหันไปดู เห็นพวกต้นไม้เล็กๆ เรียงกันเต็มไปหมดก็คิดว่าอืมน่าจะงานยากแต่ก็ตอบไปว่าโอเคไหวครับพ่อ หลังจากนั้นชายชราก็ชี้ไปไกลๆ แล้วก็พูดว่าแล้วเจ้าเห็นต้นมะม่วงต้นนั้นไหมก่อนกลับบ้านถอนรากถอนโคนมันให้ดีนะ พ่ออยากจะปลูกอย่างอื่นชายหนุ่มมองตามเห็นต้นมะม่วงต้นใหญ่ หันไปบอกพ่อว่าโหต้นนี้ไม่ไหวนะพ่อมันใหญ่ไป รากมันน่าจะฝังลึกมากแล้ว จ้างคนมาถอนดีกว่า พ่อจึงได้บอกกับชายหนุ่มไปว่า นิสัยไม่ดีกับรากไม้ มันก็ไม่ต่างกันหรอกลูก รากเล็กที่ฝังไม่ลึกมันยังถอนออกง่าย รากใหญ่ที่ฝังลึกมันย่อมถอนออกยาก แล้วนิสัยบางอย่าง ถ้ามันสายเกินไป มันก็ถอนออกไม่ได้นะลูก รีบถอนมันทิ้ง ในวันที่ลูกยังควบคุมได้ ไม่ดีกว่าหรือ ถ้าชอบนิทานดีๆแบบนี้กดใจ ถ้ารู้สึกว่าใช่กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีมาอีกเพียบ